นายกตู่ขอโทษประชาชน สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องทุกๆท่าน ก่อนจะไปรับชมทางช่องก็ขอให้พ่อแม่พี่น้อง ช่วยเป็นกำลังใจให้ ด้วยการกดไลค์กดแชร์ และกดติดตามเพื่อที่จะไม่ได้พลาดข่าวสารอัปเดตใหม่ๆค่ะพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา นายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม ก็ได้แถลงผลการประชุมครม.ประจำสัปดาห์ ขอโทษประชาชนบางกลุ่มที่ไม่ได้รับเงินเยียวยาอย่างทั่วถึง เห็นได้จากที่มาประท้วงที่กระทรวงการคลังเมื่อวานนี้ ต้องสร้างความเข้าใจให้ตรงกัน ดังนั้นขอให้ทุกคนรอมาตรการการช่วยเหลือระยะต่อไปของรัฐบาล ที่จะให้การช่วยเหลือทุกกลุ่มให้ครอบคลุมมากที่สุด โดยการรับฟังข้อมูลจากทุกภาคส่วน ทั้งนี้นายกยังชี้แจงว่าการจ่ายเงินเยียวยา 5,000 บาท มาจากฐานข้อมูลแรงงาน 37 ล้านคน ซึ่งแบ่งออกเป็นแรงงานนอกระบบจำนวน 9 ล้านคน ที่ได้เริ่มทยอยจ่าย 5,000 แล้ว ส่วนแรงงานในระบบ 11 ล้านคน จะใช้งบประมาณ 2.3 แสนล้านบาท ส่วนการช่วยเหลือเกษตรกร 17 ล้านคน กำลังอยู่ระหว่างการพิจารณาโดยเงินเยียวยาทุกกลุ่ม จะจ่ายได้เพียง 1 เดือนแรกที่มีอยู่ 50,000 ล้านบาท จากงบกลาง ส่วนเงินเยียวยาเดือนที่ 2 และเดือนที่ 3 ต้องรอเงินจากพรก.กู้เงิน 1 ล้านล้านบาท และพรบโอนเงินงบประมาณรายจ่ายพ.ศ. 2563 จำนวน 1 แสนล้านบาท จึงจะเยียวยาได้ทั้งหมด ดังนั้นการบอกว่าจะจ่ายเงินเยียวยา 3 เดือน ยังไม่ได้ข้อยุติ จะสามารถเบิกจ่ายได้เมื่อสภาผู้รับทราบร่างพรก.และพรบภายในเดือนมิถุนายนนี้ พร้อมยืนยันรัฐบาลจะดูแลประชาชนทุกกลุ่มตามขีดความสามารถของรัฐที่มีอยู่ ขอให้ทุกคนเข้าใจด้วย ดังนั้นการสร้างความเข้าใจหรือบิดเบือนในทางที่ผิด ยิ่งจะทำให้การทำงานยากลำบากขึ้นไปอีก ซึ่งการจ่ายเงินเยียวยาจะต้องมีการตรวจสอบ พร้อมกันนี้นายกรัฐมนตรียังย้ำเข้าใจหัวอกประชาชนที่ได้รับผลกระทบจากโควิด -19 ซึ่งตนคิดทั้งวันทั้งคืนในการที่จะช่วยเหลือประชาชนในฐานะนายกรัฐมนตรีและรัฐบาล หลังจากได้เห็นปัญหาก็ส่งข้อมูลให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องเร่งแก้ไขปัญหา และอยากขอความร่วมมือประชาชนปฏิบัติตามกฎหมาย ไม่ใช่มั่วสุมยาเสพติด เล่นการพนัน แต่ควรจะอยู่กับครอบครัวที่บ้าน สร้างความอบอุ่นในบ้าน หลายคนบอกไม่เคยอยู่บ้านนานขนาดนี้ จึงอยากจะขอให้ทุกคนอยู่บ้าน ซึ่งตนก็อยู่ตลอดยกเว้นตอนมาทำงาน ขณะเดียวกันนายกรัฐมนตรียังขอความร่วมมือพรรคร่วมรัฐบาลทุกพรรคขอให้หยุดเคลื่อนไหวเรื่องการเมืองไว้ก่อน วันนี้เป็นเรื่องการเมืองการบริหารราชการแผ่นดินที่ต้องดูแลประชาชน เพราะเป็นรัฐบาลที่ต้องดูแลประชาชนทุกคนในประเทศ เพราะอีกฝ่ายกำลังโจมตีจึงขอให้ฟังเหตุผล เพราะบางทีเมื่อฟังแล้วจะคล้อยตามได้ง่าย ซึ่งก็เป็นเรื่องอันตราย ที่มาอยู่ตรงนี้ต้องบริหารจัดการเรื่องงบประมาณ แต่ขอย้ำจะต้องไม่มีการทุจริตโดยเด็ดขาด ทุกคนจะต้องช่วยกันตรวจสอบ และรักษาสิทธิ์ของตนเอง นายกรัฐมนตรีกล่าวนะคะ